การจราจรในกรุงเทพของเราเนี่ยติดขัดมากครับ
การก่อสร้าง
ควันรถแล้วก็การก่อสร้างในกรุงเทพ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลดการเผาขยะ
เป็นองค์ประกอบทำให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ขึ้นมาค่ะ
จะใส่แมสตลอดให้ลูกใส่ตลอด
ใส่แมสก่อนเลยค่ะ
ถ้าไม่ใส่ก็คือ <laughs> รับไปเต็มๆ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเสียงชาวบ้าน ช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเราก็คือ ฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับ ฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยเกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าอยู่แบบว่าทางต่างจังหวัดนี่ก็เป็นพวกว่า ไฟไหม้ป่านะครับ ถ้าเกิดเป็นพื้นที่การเกษตรก็จะเป็นการเผาไร่อ้อยนะครับ เผาแบบฟางข้าวอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็จะเกิดจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งควันดำของรถเมล์รถกระบะอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาฟังเสียงชาวบ้านกันดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตามผมไปชมเลยครับ
เกิดจากฝุ่นละอองจากการก่อสร้างจากมลพิษในที่พบเจอในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กทม กำลังมีการก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องนี้ แล้วก็รถ ส่วนมากด้วย
ก็ส่วนตัวน่าจะคิดว่าเกิดจากการก่อสร้างอะค่ะ เพราะว่าแถวนี้แบบว่าก่อสร้างเยอะ แล้วก็แบบว่าพวกมลพิษอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันก่อกันก็เลยเป็นแบบฝุ่น
คิดว่าน่าจะ สาเหตุหลักน่าจะเกิดมาจาก ควันรถแล้วก็การก่อสร้างในกรุงเทพ แล้วก็การ เผาขยะอะไรต่างๆเนี่ย
ในส่วนตัวผมก็คิดว่าเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยครับพี่ ก็ว่าจะเป็น ควันรถอย่างเงี้ย เกี่ยวกับมลพิษ
ผมว่าจะเกิดจากที่การจราจรในกรุงเทพของเราเนี่ยติดขัดมากครับ เป็นรถส่วนใหญ่จะเป็นรถดีเซลครับ แล้วก็ควันไอเสียจากตัวเครื่องยนต์ดีเซลนี่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ครับ
เกิดจากมลพิษอะค่ะที่ตอนนี้น่าจะแบบรถแล้วก็สภาวะโลกด้วยเหมือนกับว่า ที่แถวแถวบ้านหนูนี้ก่อสร้างอีกอะไรอีกควันมันเยอะค่ะ
ก็ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ก็มันจะมีมาจากหลายสาเหตุทั้งมลพิษจากฝุ่น ควันรถ โรงงานอุตสาหกรรม
ก็น่าจะเกิดจากฝุ่นควันรถ การเผาขยะนะคะ
ทุกส่วนมีส่วนหมดอะค่ะ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงทำถนนแหละ เพราะว่าหนูอยู่โซนนี้ก็แบบถนนทั้งทำถนนทั้งทำรถไฟฟ้า ทั้งควันทั้งฝุ่นก็แบบเยอะมากเลยค่ะ
ถ้าในกรุงเทพก็น่าจะเป็นควันรถครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลดการเผาขยะที่ไม่จำเป็นนะครับก่อนจะไปรีไซเคิลหรือว่ามีวิธีจัดการที่มันดีกว่านี้อะครับ
ผมว่าน่าจะเป็นพวก ควันรถมากกว่าครับ เพราะว่าคือควันรถเนี่ยรถยนต์เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ประชาชนใช้สัญจรในชีวิตประจำวันมากที่สุดครับ
ตอนนี้น่าคิดว่าการก่อสร้างเพราะว่าฝุ่นเยอะมากจริงๆ ถึงว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่ทำอะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเช้ามาก็มาแล้วอะค่ะฝุ่นใช่การเจาะการอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นทั้งนั้นเลย
จริงๆแล้วทุกปัญหามันก็ เป็นองค์ประกอบทำให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือ การที่เผาขยะเผาป่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันพัดลมพัดมาจากต่างประเทศด้วยอะค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นการก่อสร้าง เพราะอย่างที่เห็นตอนนี้เลยค่ะ มีการก่อสร้างอยู่ทั่วเลย
แน่นอนเลยคือทางเดินหายใจแล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้
อย่างแรกเลยค่ะ ทางเดินหายใจ โรคปอด
น่าจะเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือเปล่าคะ
ฝุ่น PM อะค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นเข้าตา จะมีแบบแสบตาตาแดง คันจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
โรคเกี่ยวกับปอดครับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจแล้วก็ อาจจะเป็นมะเร็งปอดก็ได้ด้วยครับ
หอบหืดแน่นอนแล้วก็เด็กอะเขาจะป่วยบ่อยเหมือนว่าเขาจะมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเราอะหายใจไม่สะดวก คือแบบ
โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจอะครับ เกี่ยวกับโรคปอดเพราะว่าฝุ่นตัวนี้เป็นฝุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น มีขนาดที่เล็กมากครับ โดยที่ขนจมูกของเราเนี่ยอาจจะดักจับไม่ได้ไหลอาจจะ ลงไปสู่ปอดด้วยระบบทางเดินหายใจของเราก็ทำให้เกิดเป็นโรคปอดครับ
เขาก่อสร้างเขาก็ต้องมีมาตรการแบบในการช่วยประชาชนในการที่สัญจรอะ แล้วก็ ตอนนี้ไหนจะกั้นรถรถก็ติดอีกอะมันทั้งควันรถจันจากรถยนต์มลพิษจากการก่อสร้างด้วยเขาก็ต้องดูแลทั้งสองเรื่องเนี้ยค่ะ
ชะลอการก่อสร้าง
ก็ปัญหาหลักตอนนี้รัฐบาล ก็คือรัฐบาลอยากให้แก้ รัฐบาลก็ยังถามประชาชนอยู่เลยค่ะว่าให้ประชาชนช่วยกันคิดว่าควรแก้ไขยังไง
หนึ่งก็คือการขนส่งสาธารณะของเรานี่ก็เห็นกันอยู่นะครับว่า มันอยู่ในกระบวนการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรืออะไรแล้วก็ รถเมล์อะไรก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ประชาชนก็เลยหันมาใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้น
รัฐบาลก็ ควร หาแนวทางในการกำจัดฝุ่น PM 2.5 ครับ ควรกำหนดมาตรการนะครับมาให้ชัดเจนกว่านี้ครับเพื่อให้ประชาชน ดำรงอยู่ แบบ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ไม่อันตรายครับประมาณนี้เนาะนะครับ
ก็มีหลายด้านเลยครับแต่ว่า หลักๆก็ควรจะเป็นแบบเกี่ยวกับการขนส่งครับที่เป็นเกี่ยวกับรถเก่าๆก็ควรจะเปลี่ยนก็ได้ครับเพราะส่วนใหญ่ที่เป็นควันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเก่าทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้หนูส่วนตัวหนูคิดเลยว่าคือเขาต้องดูที่จุดปัญหาก่อน ถ้าเขารู้ที่จุดปัญหาเขาก็จะรู้วิธีแก้ไขอย่างเช่นรอบก่อนๆใช่ไหมคะเขาจะแบบเอาน้ำเนาะไอนงไอน้ำมาฉีดซึ่งหนูอะส่วนตัวคิดว่ามันก็เป็นได้แค่ตรงนั้นตรงที่เขาฉีดแล้วตรงอื่นล่ะ คือการก่อสร้างนี้ต้องเสร็จไปก่อนเราถึงจะได้มาแบบช่วยดูแลอะไรพวกนี้ให้มากขึ้น
รัฐบาลจะแก้ในด้านของ สาธารณะการสร้าง อะไรอะ การลดพวกเนี้ยให้มันน้อยลงควบคุมด้วยการฉีดน้ำก็ได้ล้างมลพิษล้างฝุ่นละอองที่มันจะดีขึ้นมาค่ะ
New Normal อะครับก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยเวลา จะออกจากที่พักจะไปทำธุระอะไรในชีวิตประจำวันก็ต้องควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดครับ
ก็ ขั้นแรกก็ต้องใส่หน้ากากอะพี่ออกมาใช่ครับเราต้องใส่หน้ากากแล้วก็ พยายาม ไปที่อากาศที่มันเรารู้สึกว่ามันจะ ปลอดภัยจาก PM แต่มันไม่ปลอดภัยอะพี่แต่ให้มันลดน้อยลงอะครับใช่นะครับ
ปกติคือตอนนี้ก็จะใส่แมสตลอดให้ลูกใส่ตลอดล้างมือตลอด ส่วนใหญ่ก็จะเน้นล้างมือด้วยน้ำสะอาดเนี่ยค่ะตลอดก่อนกินข้าวก่อนอะไรตัวหนูเองด้วยแล้วก็ ที่บ้านก็คือเวลาทานก็จะแยกช้อนแยกอะไรช่วงนี้นะคะแล้ว
ใส่แมสก่อนเลยครับครับแมสเป็นแมสกัน PM 2.5 ครับ
หน้ากากเลยค่ะ
ใส่แมสค่ะทุกคนต้องใส่แมสใส่แมสที่แบบกรองดีๆเลยเพราะว่าบางคนเขาก็แบบป่วยด้านทางเดินหายใจอยู่แล้วเขาก็ควรที่จะดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงที่แบบไปอยู่พวกที่มีฝุ่นมีควันอะไรพวกนี้
อย่างแรกเลยป้องกัน ใส่แมสก่อนเลยค่ะ
อย่างแรกก็คือที่เห็นกันอยู่ปกติก็คือใส่หน้ากากค่ะใช่ป้องกันได้ใช่ช่วยได้มากเลยหน้ากากถ้าไม่ใส่ก็คือ <laughs> รับไปเต็มๆใช่
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเสียงชาวบ้านเกี่ยวกับฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับผมก็หวังว่าคงจะถูกใจใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะอย่าลืมเสียงทุกเสียงสำคัญเสมอสุดท้ายนี้นะครับทีมงานก็ขอฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับใครที่จะออกไปพื้นที่เสี่ยงที่มีฝุ่นละอองเยอะๆเนี่ยอย่าลืมนะครับหน้ากากอนามัยสำคัญนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าวชาวบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
วิตามินมาโนโปรวิทของแหลมทองการแพทย์ บำรุงร่างกายป้องกันการขาดวิตามิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ